วมันไป ทางคุณ อัน อิหยังอะ เออ เรื่อยๆ โอ้เฮ็ดไปเรื่อยๆเออเฮ็ดไปโลดอันใดมันเป็นตาสิได้เงินก็เฮ็ดไปโลด มีคนมาชวนให้ไปเฮ็ด TikTok อยู่เลยว่าโอ้ย นี่ก็4ช่องแล้วเลยบ่ไป <laughs> 4ช่องแล้ว YouTube ก็3ช่องแล้วเทิงอัน ช่องสีฟ้าอีก4ช่องแล้วเลยบ่ไปอีก มันหลายแล้วส่ำนี้ก็ปวดหัวแล้วล่ะ ส่งงานบ่ทันแล้วหลายช่อง ก็เลยบ่เฮ็ดก็เลยเซา เอาส่ำนี้ล่ะ เซาเฮ็ดแล้วส่ำนี้ล่ะพอแล้ว ไง <laughs> 4ช่องแล้วแม่ก็ <laughs> จนเหงื่อย้อยปอกๆเปิดขนาดเปิดยังเปิดพร้อมกัน2ช่องนี่เห็นบ่ <laughs> เปิดไลฟ์สดนี่เปิด2ช่องเลยเด้พร้อมกันเลยเด้ <laughs> ยามเปิดเลี้ยวก็คือกัน เปิดไลฟ์สดทางเลี้ยวก็เปิด YouTube ไปนำ บ่ซั้นเราบ่มีเวลาเฮ็ดแหมแล้วก็ได้อันนั่น ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ อัน <laughs> ช่องหนึ่งยัง ไม่เก่งโอ้ยก็เก่งปานนั้นล่ะเฮ็ดเก่งกว่าป้าเดือนนั่น อันเฮ็ดคลิปลงเก่งกว่าป้าเดือนอีกจำป้าเดือนยังเฮ็ดอันลวดลายคลิปบ่เป็นเลย เฮ็ดวูบๆวาบๆก็เฮ็ดบ่เป็นคือเขา โอ้ยร้อน เหงื่อไหลเข้าตาเออ ร้อนแรงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดวูบๆวาบๆก็เฮ็ดบ่เป็นดอกแต่งสีสันบ่เป็นเลยแต่งอิหยังก็บ่เป็นนำเขา เอาแต่ธรรมชาติตามกระเยิมเลย ทางพู้นก็ใครอยู่ได้อั่น พี่น้องใจดีหลายคนมาโยนนั่นดาวให้ป้าเดือนอยู่ทางพู้นก็ได้ ได้โยนดาวโยนหยังให้อยู่ใคร ได้ความอบอุ่นจากพี่จากน้องไปโยนให้อยู่ ป้าเดือนยังเฮ็ดบ่เป็นเลยทางโยนดาวป้าเดือนยังเฮ็ดบ่เป็นเลย เดือนบอกให้เขาเจ้ามาสอนให้ป้าเดือนเพิ่นยังบ่ทันมาสอน โอ้ยสุดยอดบ่นะ <laughs> สุดยอดจั่งใดป้าเดือนบ่ทันได้ผ่านอยู่ บ่ทันได้ผ่านอยู่ซุมื้อนั้นน่ะ เลี้ยวก็ได้หัวแต่ได้5เหรียญกว่าใกล้สิพอ6เหรียญแล้วล่ะเลี้ยวก็ได้ ส่วนสิครบ100เหรียญก็ยังอีกยาวไกลอยู่ดอก หัวแต่ได้4เหรียญ5เหรียญหนึ่งทางเลี้ยว โดนเติบอยู่เด้ กว่าสิได้พอเหรียญ กว่าสิได้พอเหรียญ กว่าสิได้พอ 100 เหรียญ เหรียญหนึ่งก็โดนเติบอยู่เด้ คันพี่น้องมาโยนให้เหรียญหนึ่งก็คราวเดียวหนึ่ง เฮาเฮ็ดบ่ดังก็เลยได้ยาก ผู้เขาเจ้าเฮ็ดคลิปดังนั่น คลิปเดียวเขาเจ้าก็ได้แล้ว 100 เหรียญน่ะ คันคนมาเบิ่งเป็นแสนแสนน่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ ได้พี่น้อง ได้พี่น้องมาซอย อันทางยูทูบก็ได้พี่น้องเฮาล่ะมาซอย ป้าเดือนก็ได้มาซอยโยนเงินให้ผู้นั้นผู้นี้แหน่ ช่องยูทูบก็ได้ ทางเลี้ยวก็ใคร อันทางเลี้ยวก็มีอันพี่น้องทางอันเมียฝรั่ง ทางฝรั่งก็มาโยนให้นำแหน่ ใครอยู่ เพื่อนต่างชาติก็มาโยนให้นำแหน่อยู่ โยน เขาโยนให้เหรียญเขยิบขึ้นไวๆ ดอก เขาโยนให้เหรียญเขยิบขึ้นไวคือหยัง ลางคนเขาเจ้าเฮ็ดอันคลิปเดียวเขาเจ้าได้เป็นร้อย 200 เหรียญพุ้นมันแหม เขาเจ้าเฮ็ดคลิปปังคือหยัง เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเก่ง คลิปปังถืกตากรรมการ คนไปเบิ่งนั่น 100 เหรียญคลิปเดียวนั่น เก่งหลาย